สามหนุ่มอารมณ์ดีขี้เล่นสมาชิกวง Gravity พร้อมจะมอบความสุขสนุกสนานกับเพลงโอเคนะครับ
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมันเลี้ยวแลไหนอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลิน
ก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม พร้อมกันโอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลย
ไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ
Let's go! โอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไป
รู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม มา โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอ
ขอเสียงกับเอสแบนหน่อยแล้ว
มา
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลิน
ก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลย
ไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่า
คนขี้เหงา
ก็โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับ
ออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอ
Gravity ครับ อือหือ นี่กลุ่มแรกของเรานะครับ กลุ่มแรกของเราเป็นยังไงครับ โอเคไหมครับ เยี่ยมมาก อย่าว่าแต่คุณโอเคเลย ดูพวกเทรนเนอร์สิครับ โอเคจริงๆ โอ้เขย่ากันคอเหนียงแทบหักกันไปเลยนะครับ สนุกสนานกันมากเต็มที่กันจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ทราบว่าป้าแจ๋วว่าผมมาหรือเปล่าเนี่ยครูใหญ่อะ ยังไม่มา โอ้โห ถ้ามาแกคอหักไปแล้ว นะครับสำหรับ commentator วันนี้นะครับที่จะมาให้คำแนะนำที่ดีๆนะครับ ท่านแรกครับ คุณไก่สุธีแสงเสรีชนครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองครับ ครูเป็ดมนชีพศิวะศินากูลครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่สามครับ วันนี้ดูมีสีสันมากเป็นพิเศษเลยนะครับ เป็นศิลปินคู่ดูโอที่โด่งดังมานานแล้วทีเดียว ตอนนี้ผันตัวเองเป็นนักแสดงเต็มที่ รับบทบาทที่ใกล้เคียงกับชีวิตตัวเองมากที่สุด <laughs> คุณปังประกาศิตโบสุวรรณครับ
สวัสดีครับ
อ้าว ฟังคอมเมนต์กันนะครับ ครับเริ่มจากคุณไก่สุธีแสงเสรีชนครับ
ครับผม
ครับผมเอ่อเริ่มเลยนะครับ น้องปอนน้องเมย์น้องปูนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโชว์แรกที่ทำได้พอใช้ได้ พี่พี่ยังไม่รู้สึกว่ามันแบบเต็มที่มากนักนะครับ มันมีความกังวลอยู่สูงอยู่อ่ะเริ่มมาจากน้องปอนก่อนน้องน้องปอนเนี่ย เอ่อ พี่ติดอยู่อย่างเดียวคือสีหน้าเรา มันมีความแบบปกติแล้วบอยแบนด์เนี่ยมันจะต้องหล่อ มันจะต้องมีความแบบความความโฟกัสอยู่ในความแบบหล่อของตัวเองอยู่อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็พี่จะเห็นว่าเราหน้าผากย่นตลอดเวลามันแบบ มันโพสหน้ามันแบบมันไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องเสียงยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักนะครับ ท่าทางก็นิ่มไปทั้งสามคนเลยยังมีปัญหาเรื่องท่าทางบางท่าโดยเฉพาะท่าตอนฮุกเนี่ยนิ่มไปนะครับน้องเมย์มีความกังวลสูงในสายตานะครับยังมีหลายๆท่อนที่ยังพยายามจะมองเพื่อนอยู่อันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่มันอาจจะยากในเวลาห้าวันแต่ว่าพี่ว่าในท่าที่ซ้ำๆมันน่าจะทำได้โดยเฉพาะท่าท่อนฮุกมันน่าจะได้ได้พร้อมกันและก็แรงกว่านี้นะครับ การการส่งหาคนดูมันไม่พุ่งมาข้างหน้าทุกอย่างมันจะมองก้มไปข้างก้มไปที่พื้นเป็นส่วนใหญ่เหมือนกับเราเป็นห่วงสเต็ปนะครับน้องปูนจะดูค่อนข้าง relax กว่าเพื่อนสำหรับปีนะครับ ลีลาก็พริ้วดี อาจจะมีแบบหลุดบ้างบางท่าแต่ว่าโอเคเสียงก็ ค่อนข้างพุ่งค่อนข้างพุ่งกว่ากว่าเพื่อนๆนะครับแล้วก็ โดยรวมๆพี่ว่า มันน่าจะประสานมากกว่านี้สำหรับการร้องเพลงแบบนี้โอเคมันสนุกก็จริงแต่ว่าเราลืมท่อนนี้มันเป็นพวกประสานไปท่อนก่อนจะส่งเข้าท่อนตอนที่เข้าฮุกเนี่ยพี่ว่ามันยังสามารถทำลายได้สวยกว่านี้นะครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่ขนาดนี้กับเพลงรุ่นเก่าครับพัฒนาครับต่อไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับเชิญครูเป็ดครับ
บอยแบนด์กลุ่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนผสมจากสามคนที่มี character ต่างกันนะครับ ยังไม่เจือกันเป็นเนื้อเดียวสนิทนักนะครับแต่ด้วยเวลา สี่ห้า วันก็ถือว่า ชื่นชมในความพยายามนะครับไล่มาทีละคนน้องปูนคือคนที่ครูชอบที่สุดในโชว์นี้นะครับชอบจากอะไร
ขอบคุณครับ
ครูชอบเพราะว่าการการวางสีหน้าเนี่ยครูว่ามันกำลังเหมาะสมการเต้นการอะไรโอเคอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดเด็ดขาดแต่ก็เรียกว่าค่อนข้างจะเหมาะสมกลมกล่อมกับกับตัวเพลงนะครับ น้องเมย์น้องเมย์เนี่ยครูเข้าใจว่าเพลงลักษณะนี้ไม่ใช่เข้าทางเรา พอเราไม่ได้ร้องแบบว่า move น้อยๆหรือร้องแล้วมีกีตาร์คล้องคอเนี่ยพอเราเจอเต้นปุ๊บปัญหาเลยคือเราคุมเสียงไม่ค่อยอยู่ซึ่งครูเชื่อว่าเราเองก็รู้ตัว นะครับมาที่คนสุดท้ายปอนนะครับปอนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะฝากตั้งแต่โชว์ที่แล้วถึงโชว์นี้แล้วเลยไปถึงโชว์หน้าด้วยคือครูอยากให้เราอยู่กับตัวเองมากกว่านี้ตอนนี้คือเรายิ้มเรี่ยราดไปนิดนึง แล้วก็คอยมองเพื่อนมากไป อย่าเรี่ยราดนะครับอยู่กับตัวเองลึกๆเราหล่ออยู่แล้วยิ้มน้อยลงหน่อยก็ไม่มีใครว่านะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ปางครับเชิญครับ
ชื่อทีม Gravity ใช่ไหมครับ
ครับผม
สมแล้วครับ เพราะว่าดึงดูดใจสาวๆ แล้วก็เก้งเกย์ทั่วประเทศได้กลุ่มนี้นะครับ อ่ะ เริ่มจากน้องปูน
ครับ
พี่ชอบมาก
ขอบคุณครับ
ขาวนะครับผม หมายถึงว่า วิธีการร้องเนี่ยออกมาขาวสะอาด เพราะว่าเป็นคนที่มีแรงเยอะสุด project เสียงออกมาชัดเจนที่สุด มีปัญหาเรื่อง pitch นิดหน่อยนะครับ น้องเมย์ pitch โอเค แต่อย่างพี่ไก่บอกไม่ค่อยมั่นใจนะครับผม แล้วก็แต่รวมๆแล้วใช้ได้อยู่ เหมือนเราเรากังวลท่าเต้นหรืออะไรสักอย่างนะครับ ส่วนน้องปอนเนี่ยหล่อมีเสน่ห์แต่เสียดาย เราเต้นไปก่อนตั้งนานถึงมาร้องทีหลังใช่ไหมครับอาจจะแรงน้อย ก็อาจจะทำให้อันนี้ต้องฝึกอะต้องฝึกเป็นเรื่องของการต้องฝึกนะครับ ที่สำคัญ พี่ไก่ครูไก่บอกว่าหน้าผากย่นอันนี้ไม่มีปัญหาว่าพี่เนี่ยหน้าผากกว้างมาก ยังไงก็ต้องย่นเราก็มีแนวโน้มว่าในอนาคตจะหน้าผากย่นได้นะครับผมขอให้โชคดีทั้งสามคนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ commentator ทั้งสามท่านนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมโอเคกับกลุ่มนี้นะครับก็อย่าลืมโหวตให้พวกเขาด้วย วี สี่ วี ห้า วี แปด ครับ
ขอบคุณครับ
Gravity ครับ สำหรับนักล่าฝันกลุ่มต่อไปเป็นผู้หญิงแล้วครับ ต้องบอกได้ว่าตอนที่ดูพวกเธอซ้อมนะครับ หลายๆคนต้องเก็บเอาไปฝันทีเดียวโดยเฉพาะพี่ปังผมว่าแกต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเลยนะครับครับ กลุ่มนี้ ชื่อ Twinkle ครับ วี สาม จักรจันทร์ วี สิบเอ็ด น้ำและ วี สิบสอง เอมครับ